เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราในการเกมซา Channel วันนี้นะคะ
เกมซ่า Channel วันนี้จะมา
เล่น Minecraft
เล่น ไม่ใช่ crafting
พี อี นะคะ
yes sir โอเค ไปกลับมุม
โอเค เราก็จะ
มาอยู่ในโลกนี้นะคะ
น้องแต่ครับ
พารีวิวบ้านเลยจ้า
ดิ้งแล้ว เราพาไปดูข้างบนกันไหม ยู พี คืออะไรไม่รู้ค่ะ ดูสิ
ยู พี ก็ up ไงแปลว่าขึ้น
โอเคโหทำไมมันกระตุกวะ มันลื่นลื่นอะไรไม่รู้โอเคค่ะ
ก็แค่จะมารีวิวบ้านนะคะ
โอเคเราก็จะมาพาชมกันเลย ห้อง
อย่าหมุนเยอะ หมุนแล้วมันมองไม่ชัด
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่มที่นอน
นอนได้นะคะ ลองนอนสิ
ค่ะ
นะคะ ก็จะรอถึงพรุ่งนี้เช้า โอเค
โอเคค่ะ เอ้า
นะคะ
ตาลายไปหมดแล้วค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย
ห้องครัว
ห้องครัวนะคะ นี่
อันนี้ไม่ใช่ไฟไหม้
ใช่
เตาผิง เข้าไปทำไม
กล่องก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โหเต็มไปหมดเลยค่ะ กล่องเขาอันเดียว ไม่มีอะไรนะคะในนี้ มีแค่เตาผิงเต็มไปหมดเลย
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ แล้วข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องดูหรอก
มี
เดี๋ยวค่อยไง นี่นะคะห้องน้ำ
เป็นส้วม แล้วก็เป็น อ้าวทำไมน้ำมันใสอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า
ก็เหมือนกัน
อันนี้คืออ่างอาบน้ำ
อ่า ทำไมไม่มีน้ำนะคะ ก็จะสงสัยว่าทำไมไม่มีน้ำนะคะ ลองนี่ค่ะ
เนี่ย ตู น้ำใสเหมือนเดิมเลยอ่ะ
น้ำใสกิ้ง
นี่เป็นไง ใสปะล่ะ
นะคะ ไม่เจ๋งหรอกค่ะ
สบายไปข้างนอกไหม
ข้างนอกค่ะ ก็จะมีที่อื่น
อันนี้อะไรคะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรนะคะ โอเค ไปดูตรงนี้กันเลย
ฟาร์ม
ฟาร์ม นะคะ ไม่ต้องเข้าไปหรอกค่ะ
ก็จะเป็นฟาร์มข้าวฟาร์มแครอทฟาร์ม
ฟักทอง
ฟักทองแล้วก็หมากฝรั่งค่ะ
โอเค ไปที่อื่นบ้างเนี่ย ตรงนี้ข้างๆ
และอะไรไม่รู้นะคะ
ไป <laughs> ไม่เกี่ยว โอ้ no
นี่เพชรช็อป
ใช่ร้านสัตว์ สัตว์เลี้ยงมีแต่หมาขายนะคะ ไม่มีอย่างอื่นขายเลยค่ะ
หมาขาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ให้ดูชัดๆสิ นี่ก็จะเป็นหมา
เป็นในกรงด้วย ตอนนี้เขียนว่าใครคะ
เร็ว อยู่เฉยๆ
มัม มัม แอน
Mom and Dad Dog
แดด ด็อก
แปลว่าแม่และพ่อของหมา
โอเคค่ะ
นี่ก็จะเขียนว่าหมาตัวเล็ก
ด็อก หาตัวเล็กนะคะ อ้าวทำไมไม่มีเลยคะ
หมามันโตแล้วค่ะ
ชั้นนั้นนะคะ อันนี้ค่ะ
ไหน
อันนี้ค่ะ มันไม่มีค่ะ มันไม่มีหมาอยู่
มันเป็นกรงธรรมดา
ค่ะ อ๋อ
มีคนซื้อไปแล้วมั้งคะ
เออ
โอเค ไม่มีที่อื่นแล้วป่ะ หรือว่ามีอีก
ไม่มีแล้ว
โอเคงั้นก็
มีแค่ฟาร์มอะที่นี่
ขอจบ part นี้เพียงแค่นี้นะคะ โอเค
บ๊ายบาย
เปิดมุมก่อน
ฮะ
เปิดมุม
เปิดมุมเหรอ
นะคะ ก็ขอจบ part นี้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ดู skin สิ skin จีนเชีย